วัสดีครับ พี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ อ่าแนะนำตัวหน่อยครับ
ชื่อประทุมโพพันธ์
พี่ประทุม
มาจากสุพรรณบุรีครับ
อ๋อผมคุ้นละ ที่พี่บอกว่าเดี๋ยวเจอกันที่ร้าน
โอเคนั่นเลยใช่ชัดเลยชัดเลยครับ
ใช่ไหมใช่ไหม อ๋อ โอ้ยินดีต้อนรับสู่ร้านทรัพย์ศิริ Online นะฮะ วันนี้มาทำอะไรบ้างนะเบื้องต้น
ก็เอาเครื่องมาซ่อมตัวหนึ่งหรือว่าจะ ดูไปใช้ใหม่อีกตัวหนึ่ง
พี่รู้ไหมว่าเครื่องที่รุ่นอะไรยี่ห้ออะไรทราบไหมครับ
ทราบครับ
ใช้มากี่ปีแล้วนะ
ยี่สิบอัพอะ
ทัสโก
ครับทัสทัสโก้
อ่า จริงๆไออันนี้คือธนากะ
เหรอ
ธนากะปัจจุบันนี้แหละ สมัยก่อนเขาชื่อทัสอะไรพวกนี้แหละนะครับเขาก็จะดังที่อินโดนีเซีย
อืม
วันนี้ก็หาถังน้ำมันใส่เนาะ
ครับครับ
อาจจะไม่ตรงรุ่นนะ แต่ว่าใส่ให้เอาไปใช้ได้
ใส่ ใส่ให้ใช้ได้ก็โอเคแล้วอ่ามาที่ร้านนี้น่าไม่น่าจะผิดหวัง
ได้ครับ พี่ติดติดตามผมมานานยังครับ
<laughs> นานนะครับนาน
กี่ปีแล้วเนี่ย
นาน
หรือกี่เดือน
เฮ้ยผมติดตามมานานนะแต่ว่าเพิ่งจะมา
มาเม็ด
แบบมาเม้นก็
อ๋อ
ยังไม่ได้ปีอ่ะนะยังไม่ได้ปี
แล้วนี่คือการมาครั้งแรกของพี่
ครั้งแรกเลยครับที่มาเหยียบสัมพันธ์ <laughs> ครั้งแรกในชีวิตเลย
โอ้แล้ววันนี้ก็กะว่าจะดูเครื่องติดไม้ติดมือไปด้วย
ครับ
ก็แนะนำเป็น Mitsu ที แอล สามสิบสามกำลังฮอต
เอาแรงๆงานหนักๆประหยัดได้ก็ดี
แรงๆ ราคาประหยัดด้วย อ่า เดี๋ยวประหยัดให้เลยนะครับ เดี๋ยวสักครู่เดียว เดี๋ยวให้ทีมงานพาไป เอ่อเลือกเครื่องนะฮะ ทำไมถึง ตัดสินใจมาใช้บริการกับทรัพย์ศิริ Online พี่
<laughs> ผมติดตามมานานนะก็มันมั่นใจอะมีความเชื่อใจมั่นใจ
ไม่กลัวผมหลอกเหรอ
ไม่อะครับสมัยนี้หลอกกันไม่ง่ายแล้ว สมัยนี้ไม่หลอกกันง่ายๆอะ
ไม่หลอกกันง่ายเลยใช่ไหม
ครับครับ
เออ เออใช้ใช้เครื่องญี่ปุ่นมาเนี่ยยี่สิบกว่าปีเนี่ยคุ้มไหม พี่สำหรับส่วนตัว
พูดพูดเป็นภาษาชาวบ้านนะโคตรคุ้มอะ
โคตรคุ้มเลย
ว่าโคตรคุ้มเลยดีกว่าง่ายๆเลย
ซื้อมากี่บาทครับเครื่องนี้สมัยนู้น
ที่เก้าพันหรือเจ็ดพันกว่าเก้าพันกว่าเนี่ย
แสดงว่าซื้อมือหนึ่งมาเลย
โอ้ป้ายแดงครับ
ป้ายแดงนะ
ครับ
เหมือนพี่คนหนึ่งที่โทรหาผมเมื่อวาน ซื้อผมมาซื้อ
นะ
จี สี่ เค ป้ายแดง ยี่สิบเก้า ปี
โอ้โห
เพิ่งมาซื้ออีกตัวหนึ่งไปเมื่อวาน ไอ้ไอ้นั่นก็ยังไม่ใช่ว่าพังนะแต่แกสงสารว่า
อืม อ่า
ยี่สิบเก้า ปีนั่นแหละ
โอ้โห
ขอซื้ออีกตัวหนึ่ง
เออ
เออ วันนี้ก็น่าจะได้เอ่อ สิ่งที่ต้องการไปเนาะ รวมถึงเครื่องใหม่แล้วก็ service เครื่องเก่า
น่าจะสมหวัง
เออ
มาครั้งแรกมาครั้งแรกไม่น่าจะผิดหวัง
<laughs> ครั้งแรกไม่ผิดหวังครับ แต่ครั้งสองครั้งสามเริ่มผิดหวังแล้ว
<laughs> ไม่มีไม่มีต้องสมหวังตลอด มาที่ร้านนี้ไม่ผิดหวังแน่นอน
เออ ครับ
เดี๋ยวผมมั่นใจนะ
มายาก มายากไหม
ไม่ครับไม่ยาก
แล้วมั่นใจอะไรในพวกผมเนี่ย ถึงได้เดินทางมาตั้งสุพรรณ
โอ้ ร้อยกว่าโลหรือสองร้อยถึงสองร้อยโลไหมเนี่ย
เกิน
เหรอ
ครับ
ร้อยกว่าโล
ร้อยกว่าโล
อืมเฮ้ยผมน่าจะถึงสองร้อยอ่ะ
อืม อะไรถึงทำให้พี่เดินทางมาตั้งสองร้อยกิโล
มั่นใจไงบริการคุณภาพ
ครับ
เห็นพี่ตามงานแล้วโอเคน่าจะน่าจะน่าจะดีอะ
ครับ
เห็นตามเคลียร์งานเบอร์ลูกค้ามีปัญหาไหนก็
ไป
พวกเหมือนว่าโอ้ทัวร์บ่อยจังพี่โอ้มาเคลียร์งานครับพี่อ่าโอเคอย่างเงี้ยโอเค
มันด้วยความที่เราขายออนไลน์
อ่า
ทุกคนจะเล่นเครื่องตัดหญ้าไม่เหมือนกัน คือหมายความว่าพื้นฐานแต่ละคนไม่เท่ากัน
อืม
บางคนแค่สตาร์ทเครื่องยังไม่เป็นนะ
ใช่
เราต้องไปดูแลเขาไปสอนเขา
<laughs> อืม
มันเพื่อไม่ให้มันเกิดปัญหาที่ว่า เอ้ย เอาเครื่องอะไรมาให้พี่ไม่ดีหรือเปล่า บางทีมันอาจจะเกิดจากการสตาร์ทไม่เป็น
อืม ใช่
บางท่านนี่แยกน้ำมันตรงไหนยังไม่รู้เลย
อืม
อะไรอย่างเงี้ยนะครับ เราก็เลยต้องไปบริการเขา
โอเค
นะ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ทรัพย์สิริทำ เดี๋ยวเราจะไปถ่ายทำต่ออีกช็อตหนึ่งก็คือตอนที่พี่ได้เครื่อง ที แอล สามสิบสาม นะฮะ เบื้องต้นขอบคุณพี่ประทุมไว้ณโอกาสนี้ก่อน ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ทรัพย์สิริ Online บริการจัดส่งทั่วไทยมีเครื่องให้เลือกมากมายงานขับรถเข็นหรือสายสะพาย เลือกได้ที่ทรัพย์สิริ Online ทุกตัวมีประกันพร้อมอะไหล่ซื้อสินค้าได้อย่างสบายใจ ยิ่งใช้ยิ่งคุ้มยิ่งมั่นใจ ลุงก็บอกต่อหลานชาย เลือกช็อปที่ทรัพย์สิริ Online ทรัพย์สิริ Online เดินทางมาที่ร้านสะดวกง่ายได้เลือกเครื่องตัดหญ้าโปรดจงไว้ใจทรัพย์สิริ Online